สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำ O-NET ข้อที่ หก นะคะ เขาบอกว่าแท่งเหล็กทรงกระบอกตันนะคะ แท่งหนึ่ง สูง สิบ นิ้ว มีปริมาตร หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์นิ้วนะคะ นี่เจอคำว่าปริมาตร แปลว่าเรื่องนี้ก็ต้องอยู่ในเรื่องของการหาปริมาตรนั่นเองเนาะ ทีนี้ เขาบอกอีกนะคะว่า แท่งเหล็กนี้น่ะมีพื้นที่ผิวทั้งหมด ประมาณกี่ตารางนิ้ว นี่คือสิ่งที่เขาต้องการรู้นะคะ นั่นก็คือการหาพื้นที่ผิวนะคะของแท่งเหล็ก ซึ่งแท่งเหล็กค่ะทุกคนเป็นรูปของทรงกระบอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราวาดนะคะ ก็จะเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นรูปของทรงกระบอกแบบนี้นี่นะคะ แท่งเหล็กก็จะมีลักษณะประมาณนี้ สูง สิบ นิ้วนะคะ บอกนะคะก็คือสูง สิบ นิ้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าปริมาตรเนี่ยหนึ่งคือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แปลว่าข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของการหาปริมาตรนะคะ แล้วก็เขียนไว้เลยค่ะ สูตรของการหาปริมาตรทรงกระบอกนะคะ ปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณกับสูงเนาะ เรารู้แล้วว่าเป็นพื้นที่ฐานของทรงกระบอกเนี่ย มันคือการหา มันคือสูตร พาย r กำลังสองนะคะ พื้นที่ฐานคูณกับสูง สูงก็คือความสูงก็คือตัวครูให้เป็นตัว h นะคะ คือความสูงแบบนี้ ทีนี้เราก็แทนค่าเลยค่ะ ปริมาตรเขาให้มาแล้วคือ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ เขียนไว้ พายก็คือเขาบอกว่าให้ใช้ค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะทุกคน เขียนไว้ค่ะ ส่วน r กำลังสองนะคะ r เขายังไม่ให้มานะคะ r กำลังสองในที่นี้ก็คือรัศมีนะคะ ตรงนี้ก็คือ r นะคะ รัศมีจากจุดศูนย์กลางจนถึงเส้นรอบวงตรงนี้นะคะ คือรัศมี แล้วก็เขียนไว้เลยค่ะ เรา เรายังไม่รู้ นี่ เรายังไม่รู้ เราก็คูณกับ r ยกกำลังสองไว้เลย h ก็คือความสูงนะคะ ก็คือตรงนี้จากนี่ถึงนี่นะคะ ความสูงให้มาแล้วก็คือ สิบ ก็คูณ สิบ ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็หา r ยกกำลังสองนะคะทุกคน หา r ยกกำลังสองแล้วค่อยหา r ตัวเดียวนั่นก็คือเราจะหารัศมีนั่นเอง เราก็ย้ายเลยค่ะทุกคนย้ายนะคะ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ อยู่ฝั่งซ้ายละ ย้ายนะคะ ย้าย ครูขอย้าย ย้าย สิบ ตรงนี้นะคะ ที่คูณอยู่นะ ครูย้ายมาหารแล้วกัน นี่ครูย้ายมาหารปั๊บเลย คูณนะคะ ก็ย้ายมาหาร ตรงนี้ย้าย สิบ ที่คูณอยู่ไปหารแล้วก็หายไป ต่อไปครูจะย้ายนะคะ ย้าย เจ็ด ตรงนี้นะคะ ย้าย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ที่คูณอยู่ก็ไปหารนะคะ ก็สลับกันก็เป็นคูณกับ เจ็ด ส่วน ยี่สิบสอง แบบนี้ หรือว่าเรามองแบบนี้นี่ก็ได้ทุกคน อ่ะก็คูณกับเจ็ดส่วนยี่สิบสองนะคะนี่มันคือการเจ็ดที่มันหารอยู่นี่ก็ย้ายมาเป็นคูณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยี่สิบสองที่มันคูณอยู่ก็ย้ายมาหารแบบเนี้ยนะคะก็ใช้หลักการแก้สมการนะคะแบบวิธีลัดก็คือการย้ายข้างนะคะทุกคน อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ถูกย้ายมาหมดแล้วนะคะ จะเห็นว่าฝั่งนี้ถูกย้ายมาหมดทางนี้หมดแล้วก็เหลือแต่ r ยกกำลังสองนะคะทีนี้เราก็หาค่าเลยค่ะทุกคนเราก็หาค่าโดยการวิธีการตัดทอนนะคะตัดทอนอ่ะก็ดูซิว่าเราสามารถตัดอะไรได้เอ่ย จะเห็นว่าตรงนี้ตัดได้นะคะศูนย์กับศูนย์ตรงนี้ตัดกันได้ นะทีนี้อ่ะไปดูอีกซิว่าเหลืออะไรเอ่ยนะคะ เราก็ลองดูหนึ่งร้อยห้า หนึ่งห้าสี่กับยี่สิบสองนะคะสามารถตัดกันได้ไหมเอ่ยนะคะแล้วก็คูณดูนะคะจะยี่สิบสองคูณอะไรเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะครูลองคูณสักเจ็ดดูแล้วกันเจ็ด สอง สิบสี่เขียนสี่ทดหนึ่งค่ะบวกกับตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบห้าดังนั้นตัดกันตรงนี้ก็คือ เจ็ดนะคะนี่ตรงนี้ยี่สิบสองคูณหนึ่งเป็นยี่สิบสอง สองไปคูณกับเจ็ดนะคะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่แบบนี้เราก็จะได้เป็นเจ็ดคูณกับเจ็ดเป็น เป็น r ยกกำลังสองนะคะก็คือเจ็ดคูณเจ็ดนะคะเท่ากับ r ยกกำลังสองนะคะ อ่ะถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเจ็ดคูณเจ็ดเนี่ยมันคือ เจ็ดยกกำลังสองนะคะทุกคนดังนั้นจะเห็นว่ายกกำลังสองเหมือนกันแล้วนะคะนี่ยกกำลังสองเหมือนกันแล้ว ดังนั้น r ของเราก็คือรัศมีของเราก็คือเจ็ดนะคะทุกคนก็ตอบได้แล้วนี่ ก็ได้แล้วนะคะว่ารัศมีนะคะก็คือเจ็ดตรงนี้เนาะครูขอเขียนไว้ว่าคือรัศมีนะคือเจ็ด นี่ เราได้รัศมีตรงนี้แล้วนะคะนี่เราหาได้แล้วก็คือเจ็ดนิ้วนะคะหน่วยก็คือนิ้วทีนี้เราจะไปหาพื้นที่ผิวนะคะทุกคน พื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะประมาณกี่ตาราง นิ้วนะคะเราก็ใช้สูตรเลยอ่ะ หาพื้นที่ผิวนะคะต่อไป พื้นที่ผิวทรงกระบอกนะคะทุกคนต้องจำสูตรให้ได้เนาะพื้นที่ผิวสูตรเนี่ยก็คือ สองคูณกับพายคูณกับ r นะคะ คูณกับทั้งหมดเนี่ยคูณกับ r บวกกับ h แบบนี้ นะอันนี้เป็นสูตรของการหา พื้นที่ผิวทรงกระบอกนะคะทีนี้เราก็แทนค่าเลยค่ะทุกคนก็ได้เป็นสอง นะคะสองแล้วก็คูณกับพายก็คือเราจะใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะเป็นค่าประมาณคูณกับ r ก็คือเจ็ดนะคะที่เราหาได้เมื่อกี้นะคะและก็ อ่ะวงเล็บไว้แล้วก็ r เจ็ด บวกกับสูงก็คือ สิบ แบบนี้ แล้วก็แทนค่าเหมือนในสูตรเลย จะเห็นว่าถ้าเราจำสูตรได้ข้อนี้ก็คือง่ายเลยนะคะ นี่ก็หาค่าออกมา ตัดทอนค่ะทุกคน เจ็ด กับ เจ็ด ตัดกันตรงนี้ แปลว่าตรงนี้เหลือ สอง คูณกับ ยี่สิบสอง ก็เป็น สี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็คูณกับ เจ็ด บวก สิบ ก็เป็น สิบเจ็ด นะคะ สี่สิบสี่ คูณกับ สิบเจ็ด นะคะ เราก็ตั้งคูณดูค่ะ สี่ ไปคูณกับ สิบเจ็ด พอเราตั้งคูณดูนะคะ ตรงได้เป็นเท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะคะ คำว่าพื้นที่ผิวก็คือเป็นตารางเนาะ ใช้หน่วยเป็นนิ้วก็นิ้วนะคะ เราก็ไปดูซิว่าโจทย์ของเรานะคะ ข้อนี้ ข้อไหนคือ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คะ จะเห็นว่าตรงกับข้อ สี่ นะคะ ดังนั้นเราก็เลือกข้อ สี่ ได้เลยค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับข้อที่ หก นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เนาะ ก็ใช้ในเรื่องของปริมาตรและพื้นที่ผิวนะคะ โอเคนะคะ สำหรับข้อ หก ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ เจ็ด ได้เลยค่ะ